เป็นคนเปรี้ยวไอเนี้ยมันเป็นคนเปรี้ยว เป็นคนแก่นซ่า สู้ซ่า เป็นคนที่ เป็นคนตรงๆอ่ะ เออ ไอหลอดมันเป็นคนตรงๆ เป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้อง คนรอบข้างตลอด เป็นคนที่แบบ เดือดแทนได้ตลอดอะไรเงี้ย หมายถึงนิสัยแบบเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บๆอะไรเงี้ย เออ แล้วก็จะมีความคอย ใส่ใจแต่ไม่แสดงออก แต่เราอะรู้เอง เหมือนตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งอะไฮดี้อะทำโทรศัพท์หายหาไม่เจอ คือในกองอะไฮดี้ทำโทรศัพท์ตัวเองหายบ่อยมาก จะชอบลืมว่าไปวางตรงไหนอะไรเงี้ย แต่เหมือนครั้งนั้นอะดี้จำได้แม่นเลยว่าดี้อะวางไว้ตรงนี้ แล้วพอดี้กลับแบบหลังจากซ้อมเต้นเสร็จอะดี้กลับมาใช่ปะดี้อะไม่เจอโทรศัพท์ตัวเองที่เดิมแล้วแบบเหมือนเราก็พูดบอกหลายคนนี่แหละ ตอนนั้นเหมือนใครก็ถามว่าเอ้ยหาอะไรหาอะไรอะไรเงี้ย เราก็แบบหาโทรศัพท์อยู่หาโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยเราก็ตอบใช่ปะแต่แบบมันจะมีคนนึงที่แบบว่า เดินดุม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 หายไปกับโทรศัพท์ตัวเองหนึ่งเครื่อง แล้วก็หายไปแป๊บนึงก็เดินกลับมาแล้วก็ถามอีกว่าล่าสุดเห็นอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำหน้าเครียดมาก เราก็แบบล่าสุดเห็นตรงนี้จริงๆจำได้อะไรเงี้ยนี่ก็บอก แล้วไอ้หลอดมันก็เดินแบบดุมดุมดุมหายไปอีก แล้วมันก็แบบมือก็ถือโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราตอนแรกเราก็คิดว่ามันคุยกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือไม่ มันโทรเข้าเครื่องดี้ให้ ก็คือมันโทรตามหาให้ แล้วก็เดินหาแบบทั้งโรงแรมอะไรเงี้ย เดินหาโทรศัพท์ให้เรา เออ เราก็เลยแบบเหมือนไอเนี้ยมันเป็นห่วงเพื่อน แต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้พูดโชว์ออกมาหรือว่า ไม่ได้ทำหน้าที่แบบว่าแสดงสีหน้าว่ามันอะ ช่วยเราอยู่นะอะไรเงี้ย เหมือนเราอะต้องดูเองดูจากการกระทำมันเองว่า เออ มันกำลังช่วยเราหาอยู่อะไรเงี้ย แล้วมันก็ พอแล้วมันก็เป็นคนหาเจอด้วยนะ เออ แล้วมันก็ไปหาเจอแบบว่าเนี่ยไหนบอกว่าตั้งตรงนี้ไง เนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าทำหายอีกคราวหน้าเดี๋ยวจะโดนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็สวดไปหลายบทอยู่ <laughs> ใช่ มันเป็นคนดีมาก เป็นเพื่อนที่แสนดีมากๆเลย ชา